มัคคุเทศก์หรือผู้นำชมในธุรกิจท่องเที่ยว ส่วนใหญ่มักทำหน้าที่นำพานักท่องเที่ยวสู่สถานที่ท่องเที่ยว พร้อมทั้งให้ข้อมูลความรู้จากตำราประวัติศาสตร์แบบชาตินิยม ซึ่งไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเท่าที่ควร และนั่นทำให้เหล่ามัคคุเทศก์ไม่อาจเชื่อมโยงความรู้ความเข้าใจ ระหว่างคนในท้องถิ่นกับนักท่องเที่ยวจากภายนอก น่าเสียดายที่การท่องเที่ยวในลักษณะนี้ไม่อาจก่อให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างผู้คนในท้องถิ่นต่างๆ สิ่งเหล่านี้จึงเท่ากับว่าผู้คนในท้องถิ่นต่างๆ ตกอยู่ในฐานะผู้ถูกท่องเที่ยวที่จะต้องปรับตัวสร้างเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม หรือวัฒนธรรมประดิษฐ์ขึ้นให้เป็นจุดขายหรือตอบสนองการท่องเที่ยวแบบฉาบฉวย
มัคคุเทศก์ท้องถิ่นที่ยังพวกมูลนิธิคิดจะทำขึ้นช่วยทำขึ้นเนี่ยคือมันต้องขานรับการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะฮะ การสร้างพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ใช่ไหมฮะ การสร้างประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั้นทำให้เขารู้ว่ามีเนื้อหาสาระทางวัฒนธรรมทางสังคมของเขายังไงนะฮะ เพื่อที่จะเอาความรู้อันนั้นไปใส่ในพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมฮะให้คนในท้องถิ่นได้เรียนรู้จักตัวเอง นะโดยแล้วก็ถ่ายทอดให้เด็กนั่นคือเป้าหมาย
ในขณะที่การสร้างมัคคุเทศก์ท้องถิ่นที่มีความรอบรู้ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นเสมือนปราชญ์ชาวบ้านที่ให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องราวในท้องถิ่นแก่นักท่องเที่ยวยังมีไม่มากนัก ชุมชนจันเสน อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เป็นชุมชนหนึ่งที่ได้ริเริ่มในการสร้างมัคคุเทศก์ท้องถิ่นเมื่อราว 10 ปีก่อน
ค่ะเสน่ห์ของยุวมัคคุเทศก์นะคะ เพียงการท่องจำมิอาจบ่งบอกได้ถึงความรู้สึก แต่การปฏิบัติหน้าที่อย่างแท้จริง และเข้มแข็งและเต็มใจ ทำให้พวกเราได้ชื่อว่า คนรุ่นใหม่หัวใจจันเสนค่ะ
เด็กนักเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของชุมชนจันเสนได้เข้าอบรมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตัวเอง เพื่อฝึกเป็นยุวมัคคุเทศก์นำชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นจันเสนที่วัดและชุมชนร่วมกันจัดตั้งขึ้น ยุวมัคคุเทศก์รุ่นแล้วรุ่นเล่ากว่า 10 รุ่น ได้มีส่วนหล่อหลอมให้เยาวชนจันเสนมีความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของชุมชนตนเอง ทั้งยังเกิดสำนึกรักในท้องถิ่นที่ติดตัวไปจนโต และหากเรามีกระบวนการสร้างมัคคุเทศก์ให้มีความรอบรู้และสำนึกในท้องถิ่นเช่นนี้ ก็จะทำให้มัคคุเทศก์สามารถทำหน้าที่ในการถ่ายทอดเรื่องราว วิถีวัฒนธรรมของท้องถิ่นสู่นักท่องเที่ยว เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจระหว่างกันได้อีกด้วย